ภาวะฝนตกหนักที่ผ่านมาจากที่ดร.ยุทธนา ศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ได้เปิดศูนย์ป้องกันภัยน้ำท่วมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยได้รับแจ้งจากผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ว่ามีน้ำท่วมขังภายในบริเวณโรงเรียน เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยเครื่องจักรจึงได้เข้าพื้นที่เพื่อแก้ไขสถานการณ์
วันนี้ได้รับแจ้งจากท่านผู้อำนวยการเฉลียวโรงเรียนปทุมเทพว่าได้มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมบริเวณโรงเรียน ซึ่งผมและคณะทำงานซึ่งได้เปิดศูนย์ในการป้องกันน้ำท่วมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายก็ได้มาดูพื้นที่นะครับ ก็ปรากฏว่าน้ำที่ท่วมนี่เกิดจากสภาพแวดล้อมข้างนอกได้มีการถมที่โดยเฉพาะถนนทำให้ น้ำที่ระบายโดยทุกปีที่ผ่านมาเกิดอุปสรรค ในการนี้ก็มีการแก้ไขปัญหาก็คือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายก็ได้นำเอาเครื่องสูบน้ำมาดึงน้ำจากพื้นที่จากโรงเรียนปทุมเทพเพื่อลงไปท่อของเทศบาลเมืองหนองคายเพื่อระบายน้ำซึ่งต่อไปเราจะเห็นทิศทางน้ำนะครับ เวลาน้ำท่วมและน้ำไหลลงไปรวมกันเนี่ยก็ได้ฝากการบ้านไว้ที่คณะครูอาจารย์ว่าเวลาการวางระบบท่อจะทำอย่างไร แต่ห้วงระยะเวลานี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายก็จะติดตั้งเครื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนกว่าจะจนกว่าจะผ่านพ้นในช่วงระยะเวลาหน้าฝนเพื่อให้เกิดการเรียนการสอนเป็นปกติต่อไปครับ
ด้วยความปรารถนาดีจาก ดร.ยุทธนา ศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย